สิ่งที่ผมจะมาสอนก็คือวิธีการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะฮะ พอดีผมเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยคนประชากรเริ่มทยอยเข้ามารู้จัก Project Zomboid มากขึ้น แล้วก็เห็นในกลุ่ม Facebook เนี่ยเริ่มพูดถึงว่าอยากสร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนสร้างกันยังไง โอเค เรามาดูที่แถบเมนูด้านหน้านี้เลยฮะ ลองกดเข้าไปที่สร้างเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ เราจะมาดูว่าฟังก์ชันต่างๆของตัวเลือกการสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เราก็ไปที่ตั้งค่าก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะมีรายชื่อของเซิร์ฟที่เราเคยได้สร้างไว้นะฮะ ถามว่าจะสร้างใหม่ต้องทำยังไง นี่ฮะ กดเข้าไปตรงตั้งค่าใหม่เลย ใส่ชื่อให้กับการตั้งค่าใหม่ เรียกว่า test แล้วกันฮะ server เมื่อพ้นจากการตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะ ก็จะเป็น detail รายละเอียดต่างๆของการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งตามข้อมูลพื้นฐานที่เขาให้มาเนี่ย จริงๆก็สามารถเล่นกันได้แล้ว แต่มาดูฟังก์ชันอื่นๆกัน อันนี้ public name ฮะ คือชื่อเซิร์ฟสาธารณะเราก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ฮะ เป็นชื่อเซิร์ฟนะฮะ มี description นะคำบรรยายนะฮะ เมื่อมันโผล่ในพื้นที่สาธารณะ คุณอยากใส่คำบรรยายว่าอะไรอย่างเช่นว่าเล่นกันเองบันเทิงบันเทิงอย่างนี้ฮะ เพื่อสำหรับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นตัวเลือกว่าคุณจะเปิดให้เซิร์ฟของคุณเนี่ยเป็นสาธารณะไหมหรือว่าจะให้เพื่อนๆเล่นกันอย่างเดียวนี้ถ้าเป็นสาธารณะคือทุกคนสามารถเห็นเซิร์ฟนี้ได้แล้วเนี่ย คุณอาจจะมีการให้ใส่รหัสสำหรับคนที่คุณคัดเลือกแล้วนะฮะสมมติ 1 2 3 4 เป็นรหัส อันนี้ก็สำหรับเวลาเราไปหาเพื่อนๆ ในกลุ่มเฟซหรือในโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะ เราก็สามารถคัดคนได้ว่าโอเค คนที่คุณคัดแล้วคุณสามารถให้รหัสกับเขาได้นะครับผม ขั้นต่อไปเลยนะฮะ เราจะไปจุดที่สำคัญจุดหนึ่งสำหรับการสร้างเซิร์ฟเวอร์ฮะ นั่นก็คือการใส่ mod นะฮะ ไปแถบซ้ายมือคุณจะเห็น mod จากเวิร์กช็อปบน Steam อันนี้คือจะมีตัวเลือกของ mod ให้นะฮะ ซึ่ง mod เหล่านี้เนี่ยจะเป็น mod ที่คุณต้องดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ คุณต้อง subscription มาแล้วจากใน Steam ครับผมยกตัวอย่างเช่นผมอยากใส่ mod Zombie Authentic นะฮะ ผมก็ติ๊กใส่มา ผมอยากใส่ mod ออกกำลังกายโดยที่มีกระเป๋า ผมก็ใส่มา อยากให้ตัวละครมี movement การใช้มือเท่ๆ ผมก็ใส่มา ซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมกับตัวเลือกต่อไปก็คือ mod เนี่ย อันนี้เขาก็จะบอกว่าผู้เล่นที่จะเข้าเซิร์ฟนี้ต้องมี mod เหล่านี้เพื่อเข้าร่วมนะฮะนี่มันก็จะถูกใส่มาแล้วเชื่อมต่อจากอันเมื่อกี้นะฮะ ตัวเกมก็จะบอกว่าโอเค mod เหล่านี้สามารถเล่นใน multiplayer ได้ แต่ผู้เล่นที่จะเข้าร่วมต้องมี mod เหล่านี้ด้วย ทีนี้เวลาอีกฝั่งกดเข้าเซิร์ฟเราเนี่ย ตัวเกมก็จะบังคับให้ดาวน์โหลด mod นี้ก่อนหน้าเข้าเซิร์ฟครับผม อันนี้ก็แผนที่ครับ ถ้าคุณดาวน์โหลด mod เพิ่มแผนที่มาคุณก็จะมีตัวเลือกนี้ให้ใส่ครับผม แต่ถ้าไม่มีเราก็จะมีแผนที่ใหญ่ของเกมอยู่แล้วนะฮะ แผนที่ที่มีหลาย ๆ เมืองรวมกัน Riverside Mount Row ลุยส์วิลเมืองต่างๆนะฮะแผนที่พื้นฐานนั่นเอง พื้นที่เกิดนะฮะสามารถเซตจุด spawn ได้แต่ไม่มีอะไรมากฮะเอาละส่วนสำคัญอันนี้ก็สำคัญนะฮะมาที่ตัวเลือกผู้เล่น อันนี้ก็สำคัญนะฮะเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกว่าคุณจะอนุญาตให้มีการนอนไหม ถ้าอนุญาตก็ติ๊กครับ อย่างเช่นนี่เขาบอกว่าเมื่อตัวละครผู้รอดชีวิตรู้สึกเหนื่อย ผู้เล่นสามารถเลือกนอนหลับได้ แต่ไม่จำเป็นต้องนอน หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าถ้าเขาเจ็บป่วยเนี่ยสามารถนอนพักได้ แต่ตัวเกมไม่ได้บังคับว่าต้องนอน อันต่อไปจะตอบโจทย์ข้อที่แล้วครับว่า sleep need ก็คือจำเป็นต้องนอน อันนี้เป็นตัวเลือกที่จะบอกว่าตัวละครคุณสามารถเหนื่อยล้าแล้วก็จำเป็นต้องพักผ่อนเหมือนเวลาเล่น single player ฮะเวลาเราเล่นกันหลายคนใช่ไหมฮะ ถ้ามีกัน 10 คนเนี่ย ถ้าคุณจะเข้าโหมดนอน 10 คนนี้ต้องกดนอนพร้อมกันครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยถ้าใส่คุณลักษณะมาต่างกันเนาะ บางคนอาจจะง่วงแล้ว บางคนอาจจะมีค่า stamina ในการง่วงนอนที่มากกว่าคนอื่น มันก็เลยทำให้ไม่สามารถนอนพร้อมกันได้ ดังนั้นอันนี้ถ้าจะเอามาต้องคิดดีๆฮะ แต่ถ้าตั้งค่าพวกนี้ไปแล้วเนี่ยสามารถกลับมาตั้งค่าใหม่ได้ฮะ ถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วพบเจอปัญหาค่อยกลับมาแก้ไขได้ครับผม จริงๆก็มีอีกหลายตัวเลือกให้ตั้งค่านะฮะ อันนี้ก็จะสอนตั้งค่าพื้นฐานต่างๆละกัน ตรงจุด Sandbox นี่คืออะไร Sandbox ก็คือตัวเลือกการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยฮะจะเป็นยังไงบ้างประชากรซอมบี้จะเยอะไหม เวลาในเกมให้เริ่มวันที่เท่าไหร่ จะเริ่มมกราเลยไหม เริ่มธันวาหรือว่าเริ่มพื้นฐาน อันนี้คือเวลาพื้นฐานนะฮะ เวลาคุณกด Single Player พื้นฐานในโหมดหายนะเนี่ย จะถูกตั้งค่าไว้ที่วันที่นี้ครับ 9 กรกฎาคม เวลา 9 โมงนะฮะนี่สภาพของ World ที่เรา generate เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตัดน้ำตัดไฟวันที่เท่าไหร่ อันนี้เราก็ตั้งค่าได้ฮะ หรือว่าถ้าคุณอยากได้ค่าพื้นฐานเลยเนี่ย เหมือนเวลาเล่น Single Player เนาะ เวลาเริ่มเล่นกับเพื่อนใหม่ๆเนี่ยก็ลองตั้งค่าพื้นฐานกันก่อนได้ฮะ ปริมาณสิ่งของต่างๆ การปรับแต่งตัวละคร ยานพาหนะความเร็วถังน้ำมันเป็นยังไง แต่ละไอเทมที่จะ spawn ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฮะเราสามารถตั้งค่าได้นะ ถ้าเป็นในโหมด Sandbox โอเค สมมุติถ้าคุณได้การตั้งค่าพื้นฐานที่อยากจะลองแล้วนะฮะก็กดบันทึกทีนี้เซิร์ฟที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้ก็จะโผล่ขึ้นมาในรายชื่อเซิร์ฟที่คุณสร้างนะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า test server โอเคเรากด ย้อนกลับฮะ แล้วก็จะเลือกสร้างเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็กด test server อันที่คุณตั้งค่าเมื่อสักครู่ RAM เนี่ย ถ้าคุณจะเล่นกันเยอะ RAM ก็คือเรียกว่าเป็นความจุของเซิร์ฟเวอร์ละกันนะฮะ ถ้าเราเล่นกันเยอะ มีการ generate ไอเทมที่มาก มีการ generate ซอมบี้ที่เยอะ เมืองที่ใหญ่ มีการยัด mod เข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ขยายแรมได้นะฮะ ตอนแรกน่าจะอยู่พื้นฐานที่ 4 หรือเปล่า เขาน่าจะให้พื้นฐานมาที่ 4 นะฮะ แต่ถ้าคุณใส่ไปเยอะมากคุณก็ลองสัก 8 แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรมของเครื่องที่เป็น host ของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้เราลองกดเริ่ม เวลาในช่วงการสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฮะ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับจำนวน mod ที่เรายัดลงไปนะ อันนี้ไม่น่าแปลกใจก็คือถ้ามีข้อมูลเกมเพิ่มมากขึ้นมากกว่าค่ามาตรฐานของเกม เวลาในการสำรองข้อมูลใส่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเยอะขึ้นฮะ เมื่อกี้เรากดไปประมาณ3 mod 3 mod เองนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่นานเท่าไหร่ นี่กำลังโหลดแผนที่กำลังรับข้อมูลแล้วฮะ ถ้าตรงนี้ยังขยับเขยื้อนอยู่ก็แสดงว่าตัวเกมยังกำลังทำงานอยู่นะ นี่เราใส่ไปแค่3 mod ก็เลยสามารถเริ่มเกมได้ง่ายๆนะฮะ โอเค ทีนี้ก็คือการเลือกจุดเกิดเลยฮะ เหมือนตอนเราเล่น Single Player เลย ถ้าคุณมากับเพื่อนมือใหม่จะเมืองเล็กๆก็ได้นะฮะ มากับเพื่อนช่ำๆและมากันเยอะมาก 4-5 คนก็จัด West Point ไว้เลยเมืองใหญ่ เลือกอาชีพเหมือนเดิมฮะเหมือน Single Player เลย ถ้าคุณมีเซตที่คุณชอบอยู่แล้วก็จัดให้เขาหน่อยนะ มีเซตที่จัดไว้แล้วก็จัดสักหน่อย ตัวเลือกเหมือน Single Player เลยฮะในขั้นตอนนี้เพียงแต่ว่าตัวละครตัวแรกที่จะสร้างเนี่ยน่าจะต้องเป็น host ก่อนนะฮะ host ต้องจัดแจงอะไรให้เสร็จก่อนนะเซิร์ฟเวอร์ถึงจะเริ่มทำงานตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์เริ่มทำงานแล้วฮะถามว่าขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรเขามีแจ้งอยู่นะฮะนี่เพื่อชวนเพื่อนของคุณกด ESC ก็ได้นะฮะแล้วก็ตัวเลือกเชิญเพื่อน เพียงแต่ว่าเพื่อนตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนใน Steam ของคุณนะฮะคุณต้องกดอนุญาตก่อนฮะแล้วก็กดเชิญเขาเข้ามาเขาถึงจะเข้ามาได้นะครับผมเท่านี้ก็เริ่มชมรมคนเอาชีวิตไม่รอดกันได้แล้วนะฮะไม่มีอะไรมากมายเลยพอดีผมเห็นว่าช่วงนี้เกมกำลังเข้ามาเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะในกลุ่ม Facebook เพราะว่าอยู่ในช่วงลดราคาพอดีก็เลยได้เห็นคำถามแบบนี้มากขึ้นครับว่าจะตั้งเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนทำยังไงดีผมก็เลยเอาวิธีสร้างเซิร์ฟเวอร์แบบคร่าวๆมาให้ดูกันฮะก็จบกันไปแล้วเท่านี้ครับกับ How to วิธีการสร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนๆนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันฮะขอให้ทุกคนโชคดีกับการเอาชีวิตไม่รอด See you.